สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัยบายครูมา
ครูนาค่ะ
แล้วก็ครูยีนะคะ
วันนี้คุณครูทั้งสามคนก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการคมนาคมค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปรับฟังเพลงการคมนาคมกันก่อนเลยค่ะ
การคมนาคมของไทย ที่เรามีใช้สามทางด้วยกัน ทางบกทางน้ำทางอากาศ เด็กๆแสนฉลาดรู้ทางมากมาย ทางบกรถยนต์รถไฟจักรยานมอเตอร์ไซค์แล่นไปบนถนน ทางน้ำเรือเมเรือยนต์โดยสารผู้คนแล่นไปได้ดี ทางอากาศรวดเร็วทันใจขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวได้ทุกที่ การคมนาคมของไทย ที่เรามีใช้สามทางด้วยกัน ทางบกทางน้ำทางอากาศ เด็กๆแสนฉลาดรู้ทางมากมาย ทางบกรถยนต์รถไฟจักรยานมอเตอร์ไซค์แล่นไปบนถนน ทางน้ำเรือเมเรือยนต์โดยสารผู้คนแล่นไปได้ดี ทางอากาศรวดเร็วทันใจขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวได้ทุกที่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง
การคมนาคมค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็มาเรียนรู้สาระของหน่วยการคมนาคมกันต่อเลยค่ะ
สาระที่หนึ่ง ความหมายของการคมนาคม การคมนาคมหมายถึงการเดินทาง การสื่อสาร การขนส่งโดยอาศัยยานพาหนะค่ะ
สาระที่สอง ประเภทของการคมนาคมจะแบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ การคมนาคมทางบก การคมนาคมทางน้ำ และการคมนาคมทางอากาศค่ะ
ประเภทที่หนึ่ง การคมนาคมทางบก โดยยานพาหนะที่ใช้ได้แก่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยาน และรถไฟค่ะ
ประเภทที่สอง การคมนาคมทางน้ำ ยานพาหนะที่ใช้ได้แก่ เรือ เรือใบ แล้วก็เรือพายค่ะ
ประเภทที่สาม การคมนาคมทางอากาศ ยานพาหนะที่ใช้จะได้แก่ บอลลูน เครื่องบิน จรวด และยานอวกาศค่ะ สรุปแล้วการคมนาคมจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนั่นก็คือ การคมนาคมทางบก การคมนาคมทางน้ำ และการคมนาคมทางอากาศค่ะ ซึ่งเราจะเดินทางแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะคะเด็กๆ
สาระที่สี่ โทษของยานพาหนะ ยานพาหนะที่เด็กๆเห็นนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษอีกด้วยนะคะ ยานพาหนะก่อให้เกิดมลพิษทางต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำ ทางอากาศ แล้วก็ทางบก อีกทั้งยังก่อให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วยนะคะ แล้วก็โรคต่างๆมากมายอีกด้วยนะคะ เด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
สาระที่ห้า การปฏิบัติตัวเมื่อใช้ยานพาหนะ โดยใช้นิทานเรื่องการเดินทางมหาสนุก เชิญเด็กๆไปรับฟังนิทานเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ไปกันเลย
นิทานเรื่อง การเดินทางแสนสนุก เรื่องโดย วนิดาธนพฤกษ์ธิบดี ภาพโดยพรเนตรอร่ามมงคลวิชัย ต๊อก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  น้องป๊อกเดินทาง วิ่งบ้างเดินบ้าง ท่าทางสนุกดี น้องป๊อกจอมซน ข้ามถนนทันที รถมาเร็วรี่ ดูซีเกือบชน มีทางม้าลายมากมายบนถนน หนูหนูทุกคนข้ามได้ปลอดภัย สะพานลอยก็ดี มีอยู่ทั่วไป หนูโปรดจำไว้ข้ามได้ทันที รถแล่นมาใกล้จอดไม่ถึงที่ น้องป๊อกด่วนจีวิ่งรี่ขึ้นไป เอื้อมมือเหนี่ยวรั้งพลาดพลั้งจนได้ จึงตกลงไปไม่ทันตั้งตัว หัวแตกแขนหักเจ็บหนักน่ากลัว หน้ามืดตามัวปวดหัวเจียนตาย หนูหนูเด็กดีอย่างนี้อันตราย พลาดพลั้งถึงตายจงได้ระวัง หนูควรเข้าแถวแล้วเดินตามหลัง ขึ้นไปแล้วนั่งยืนตามสบาย การเดินทางนี้มีอีกมากมาย เรือแจวรถไฟ เรือเมล์รถยนต์ เครื่องบินลำใหญ่ไปทุกแห่งหน พาพวกผู้คนเดินทางได้เอ่ย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยคมนาคมค่ะ
เด็กๆสนุกกันไหมคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูทั้งสามคนก็จะขอฝากเด็กๆนะคะ ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับห้องเรียนบายครูมา
ครูนาค่ะ
แล้วก็ครูยีค่ะ
แล้วพวกเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย